รู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่มงสระบุรีเลย เขาก็ได้เงินใช้ไปเป็นล้านแล้วว่าเธอ ซึ่งมันจึ้งมากในขณะที่หลาย ๆ เวทีซึ่งประกวดแบบเสร็จไปแล้วงามยังไม่ได้เงินเลย เข้าใจปะการจัดระเบียบร่างกายของวีณาทั้งว่ายน้ำทั้งราตรีคือมัน on point มาก มันคือเขามาแบบอันเนี้ยเรียกว่าม้วนเดียวจบจริง ๆ เพราะว่าต้องอย่างที่บอกแล้วต้องก่อนที่จะเข้ากองแล้วก็ยอดขายก็กระหน่ำทำถูกทุก tick box ที่องค์กรมี direction ไปทางไหน น้องก็ทำ fulfill หมดเลย แล้วก็ได้มงสระบุรียินดีกับวีณาปวีณาสิงห์ด้วย บอสคะให้มงวีณามิสยูนิเวิร์สค่ะ beautiful เธอแบบสวยมาก your face I cannot I cannot จุดจุดจุดมันต้องเติมคำในช่องว่าง ถ้ากระเทยเอ็ดดี้โมโนบานจะเติมว่า I cannot resist คือแบบฉันไม่สามารถต้านได้ so so beautiful คือปกติดาราระดับเนี้ยเขาเจอคนที่สวยงามมากมายในโลกเนี้ยเขาเจอคนเข้าใจป่ะ แล้วเขาชมวีณาซึ่งเป็นหนึ่งในแฟนคลับคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่าหน้าเธออะใบหน้าเธออะสวยมาก สวยแบบฉันไม่สามารถต้านได้ so so beautiful แล้วมันไม่ใช่ชมแบบมารยาทอะเราเห็นว่าแบบเขาพูดออกมาจาก bottom of her heart จริงๆอะมาจากเบื้องลึกของ เฮ้ย ซึ่งแบบอันเนี้ยมัน big deal มากนะเว้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็มาฟังเรื่องนางงามกันไหมนะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วว่าเราได้ทำเรื่องอะไรวะ เกี่ยวกับดราม่าใช่ไหมของการสัมภาษณ์ของแอนโทเนียในการตอบสื่อเรื่องที่แบบว่าตอบพูดถึงวีณาอะไรเงี้ยในทางที่แบบว่าเรารู้สึกว่าคนที่เขามงโลกมาแล้ว คนที่มีการศึกษาระดับเนี้ย เวลาตอบอะไรอย่างเงี้ยมันควรจะตอบอะไรให้มันเป็นกลางๆแล้วควรที่จะพูดให้มันเป็น diplomatic ให้แบบว่ามันพาดพิงถึงคนอื่นได้แหละ แต่ว่าไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่า เนาะแล้วพอดีเมื่อวานมีนักข่าวก็ไปเสี้ยมไปเล่นข่าวเรื่องอื่นเหอะตอนนี้คือโอปอก็ไปมิสเวิลด์ก็เป็นกระแสวีณาได้มงสระบุรี แล้วทางทีมอ่ะส่งไปเพิ่มมูลค่าให้กับศิลปินที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศสก็เป็นกระแสไปพูดเรื่องเดิมเรื่องเดิมๆอีกตอบเรื่องดราม่าแอนโทเนียก็ เออใช้คำว่าแถได้ไหมก็แอบแอบแถนะว่าไม่ได้เก่งเรื่องภาษาเข้าใจภาษาไม่ดีแปล คือเรารู้สึกว่า เออ ก็ เอาที่ใช้คนดูก็โตกันแล้วเนาะก็ใช้วิจารณญาณในการฟัง แล้วก็ใช้สติของตัวเองในการตัดสินเอาเองแล้วกันเอ็ดไม่ขอจัดเรื่องนี้อะไรเงี้ยขอเป็นชาวด้อมวีนาละกันก็ปีนี้ปักธงเลยว่าคิดว่าเป็นปี ของวีณาปวีณาสิงห์ละเป็น Miss Universe Thailand คนต่อไป เพราะว่ากระแสมามากเลยตั้งแต่ก่อน ยังไม่เริ่มการประกวด ยังไม่เริ่ม journey ด้วยซ้ำก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามาจริงจังอ่ะคืออย่างที่บอกแล้วว่าองค์กรพวกนี้ Miss Grand Miss Universe Miss World Miss ที่อะไรก็แล้วแต่เป็นเหมือนบริษัทที่เวลาพนักงานจะเข้ามาสมัครอาจจะเป็นแอร์อย่างเงี้ยแบบอันนี้ที่ยกขึ้นมาเพราะว่างานแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้าง popular ในยุคของเอสยุคนี้ก็น่าจะยังป๊อปอยู่อะไรเงี้ยคือมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ มันก็จะมีแอร์หลาย ๆ สายการบินใช่ไหมซึ่งเวลาเราจะสมัครงานกับเวทีไหนเงี้ย มันก็ต้อง ทำตัวให้ ตรงกับบริบทของเวทีนั้นมากที่สุด งั้นเราก็ไม่เป็นตัวของตัวเองสิคะเราก็เป็น fake ค่ะ บางทีมันก็ต้อง fake it until you make it คือ you สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ตอนที่ you ประสบความสำเร็จแล้ว เราไม่ใช้คำว่า fake it until you make it ดีกว่า เราใช้คำว่า you ก็ต้องปรับตัวตามบริบทองค์กรที่เราจะเข้าไปทำงานเนาะว่า เฮ้ยเขาชอบ personality ของบุคลากรเขาอย่างไง เราก็ต้อง ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าต้องเปลี่ยนแปลงตัวตนของตัวเอง แต่อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงให้เข้ากับองค์กรอะไรประมาณนี้ซึ่งเรารู้สึกว่า พอบอสมาคุมบังเหียนของ MUT ปีนี้เขาก็จะพูดเลยว่าเขาอยากได้อะไร เขาอยากได้อะไร เขาไม่อยาก ไปทำงานกับอีกค่ายหนึ่งเพราะอะไรอะไรเงี้ย คือเขาเป็นคนตรงอยู่แล้ว เป็นคนที่แบบเราอะชอบเขานะ แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าบางทีอะ บอสอาจจะพูดเยอะไป มันอาจจะดูtoxic ไปในความคิดของเรา แต่เรารู้สึกว่า bottom line อ่ะเขาเป็นคนคิดยังไงเราพูดอย่างนั้น ไม่ใช่ว่า เออ พูดอีกอย่างแต่ทำอีกอย่าง อันเนี้ยเราถึง respect ตัวของคุณณวัฒน์มากๆอะไรเงี้ย ก็เลย รู้สึกว่าพอเขาก็พูดไปในหลาย ๆ บริบทว่านางงามที่เขาต้องการต้องเป็นอย่างนี้นะ องค์กรที่เขาแบบอยากจะ direction ที่จะพาองค์กรไปมันจะเป็นอย่างนี้วีนาเนี่ยคือมาปุ๊บ เขาก็ไม่ได้เหมือนคนที่เดินเข้ามาประกวด พัฒนาตัวเองว่าเอ้ยฉันต้องเดินดีขึ้น ฉันต้องตอบคำถามดีขึ้น ฉันต้องอะไรอุดรอยรั่วของเขา whatsoever อย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่า วีนาเนี่ยเวลากรอกใบสมัครเนี่ยเขา fill in all แบบ tick box เลยว่าแบบอ่ะคุณณวัฒน์ต้องการอย่างนี้ บริบทมันเปลี่ยนไปอย่างนี้ เขาทำตามทุกบริบทที่คุณณวัฒน์ต้องการอย่างเรื่องการแบบว่าเฮ้ยมันต้องเป็น business ขึ้นนะ เพราะว่าวงการนางงามเนี่ยมันจะพึ่งสปอนเซอร์อย่างเดียวไม่ได้ละ you ก็ต้องทำตัวเองให้เป็นคนให้มีมูลค่าเองอะต้องขายของอะซึ่งวีนาก็โหยอด10 ล้านนะแกใครทำได้บ้าง แล้วก็มันก็ดีกับตัวของ ของคุณณวัฒน์ก็กับองค์กรของเขา แล้วก็ดีกับตัววีณาด้วย เพราะว่าวีณายังไม่ทันได้ต้องรู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่มงสระบุรีเลย เขาก็ได้เงินใช้ไปเป็นล้านแล้วว่าเธอ ซึ่งมันจึ้งมากในขณะที่หลาย ๆ เวทีซึ่งประกวดแบบเสร็จไปแล้ว <coughs> นางงามยังไม่ได้เงินเลย เข้าใจปะเออ อันเนี้ยมันจึ้งนะเว้ย เพราะว่าแกรู้เปล่าว่าการประกวดนางงาม ครั้งหนึ่งการเป็นพี่เลี้ยงนางงาม หรือการที่จะเข้ามาประกวดนางงามอย่างเอ็ดเคยสัมภาษณ์คุณนิ้งโสภิดาอย่างเงี้ยเขาขายรถเลยนะเว้ยต้องขายรถขายของที่แบบตัวเองที่ตัวเองรักอะ่ะเพื่อเอาเงินมาเป็นเงินในการใช้การประกวด ซึ่งสมัยนั้นน่ะสมัยคุณนิ้งประกวดเนี่ย การแข่งขันน่ะ เอ็ดว่าต่ำกว่าสมัยนี้เยอะมากเขาขายรถขายคือเอาเงินตัวเองมาใช้เยอะมาก ซึ่ง วีณาเนี่ย on the other hand เนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าโอเคเขาเป็นคนที่แบบมีแสงอยู่แล้วคนรักเขาเยอะอยู่แล้ว ซึ่งด้อมเขาอย่างเงี้ย คิดว่าเรื่อง budget เรื่องสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยของสำหรับในการมาประกวดของวีณาซิงเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแน่นอน แต่ กลับกลายเป็นว่าก่อนการ journey ในการเข้าประกวด วีณาก็มีเงินมา support journey ในการประกวดของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปเดือดร้อนคนอื่น ซึ่งคือมันเป็นอะไรที่win-win มาก เรารู้สึกว่าเฮ้ย คุณณวัฒน์แบบทำ strategy เก่งว่ะ จริง ๆ แล้วอ่ะ เราคิดว่า bottom line เขาไม่ได้อยากได้เงินอะไรขนาดนั้นหรอก กับตัววีณาซิงกับตัวผู้เข้าประกวดนะ แต่เขาอยากเหมือนอยากให้ pocket money ของนางงามอ่ะจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่นไงเหมือนแบบเอ้ยอยู่จะได้มีเงินแบบอยากซื้อเสื้อสวยๆมาใส่อยากไปสั่งตัดอะไรสวยๆใส่ อยาก เอาเงินไปพัฒนาตัวเองหรือ whatsoever เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็นเงินเป็นทองหมดเธอ เพราะฉะนั้นเอสถึงบอกไงว่ามันไม่มีข้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เอสเคยพูดไปว่ามันไม่มีข้ออ้างใด ๆ แล้วสำหรับการที่แบบพอนางงามประกวดเสร็จไปแล้ว แล้วเขาต้องได้รับเงินรางวัลเขาสมควรที่จะได้รับ เพราะว่าไอ้journey ในการมาประกวดเนี่ยออกจากบ้านทุกวันเข้ากองเป็นเดือนเธอมันใช้เงินเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้รับรางวัลเขา entitled ที่จะได้เงินรางวัลอ่ะมันควรได้รับ มันไม่ใช่ว่าโอเคนางงามไม่เซ็นผิดกฎหรืออะไรก็แล้วแต่เราไม่จ่าย อันเนี้ยมันฟังดูสำหรับเอ็ดนะเอ็ดว่ามันไม่ make sense มัน bullshit เพราะว่าเขาได้เข้าทำงานระหว่างงาน ระหว่างการเก็บตัวระหว่างการประกวดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาได้ fulfill duty ไปหมดแล้ว ชีวิตมนุษย์มันเดินด้วยเงินจริง ๆ ถ้าใครบอกว่า ถ้าใครจะอ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ลองไม่มีเงินดูสักเดือนหนึ่งหรือว่าสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้ว you จะรู้ว่ามันจะลำบากขนาดมันจะเดือดร้อนขนาดประกวดมิสสระบุรีเนี่ย คนที่เราวางไว้สองคนก็วีนากับเกตใช่ไหมซึ่งเกตเสียดายมากเป็นนางงามที่เอ็ดชอบมากเลยนะเอ็ดรู้สึกว่าเขามีของนะอาจจะแบบเขาจะจบที่สระบุรีเลยบ้างหรือไปจังหวัดอื่น อยากให้น้องเป็น candidate ของ MUT ปีนี้จังเลยอะอยากให้น้องไปประกวดแล้วมงจังหวัดอื่นมาแล้วเข้ากองใหญ่อีก ซึ่งเขามี potential มากเอ็ดอยากให้เขาอยู่ในทีม Mut2025 มากๆ เขาเป็นอะไรแบบเออเอ็ดชื่นชมเขานะว่าวีนาการกลับมาครั้งนี้กลมกล่อมขึ้นตามการตอบคำถามสำหรับเอ็ดนะ ทั้งการตอบคำถามกรรมการและการตอบคำถามสื่อ มันดู เป็นตัวตนของน้องมากขึ้น ซึ่งเรา appreciate เพราะแต่ก่อนเวลาวีณาตอบคำถามเนี้ยเราไม่ชอบเลย ก็จริงๆ น้องก็ออกมาสารภาพจริงๆว่าเหมือนแต่ก่อนไปฟังคอมเมนต์ของคนอื่นเยอะไป พยายามที่จะเป็นตัวของตัวเองในบริบทที่คนอื่นอยากให้เป็นมากเกินไป น้องก็บอกว่าปีนี้มาขอไม่ฟังขอเป็นตัวเอง เรารู้สึกว่าเออคำนี้มันโดนใจเราแล้วเราชอบ แล้วเรารู้สึกว่าการตอบคำถามในหลาย ๆ รอบ อย่างวีณาจะมีปัญหาเรื่องการตอบคำถามใช่ไหมที่ทำให้เขาไม่มงเขาเคยช็อตไมค์ไม่วิพากษ์เรื่องคำถามนะ แต่รู้สึกว่าเขา ตอบดีขึ้นเยอะ แล้วก็การเดิน การจัดระเบียบร่างกายตอนเดินชุดราตรีตอนชุดว่ายน้ำคือมัน on point มันเป๊ะมาก อันนี้ขนาดเวทีระดับจังหวัด และต้องขอชื่นชมกอง Miss Universe สระบุรีด้วยคือจัดงานได้แบบอลังการมาก จัดงานได้เอ็ดในความคิดเห็นเอ็ดนะเอ็ดรู้สึกว่าแสงไฟเวทีสวยกว่า MU 2014 2024 เวทีใหญ่อะคือจัดงานดี <laughs> เรารู้สึกว่าจัดงานดีกว่า MU 2024 แล้วก็เชิญนางงามหลายๆคนคือมันรู้สึกว่ามันสวยและมันสง่างามมากเลยที่แบบเห็น กอง MU แล้วก็มีนางงามแกรนด์มาด้วยอย่างมิเชลเอมมาด้วยนางงามที่เราชอบ แล้วก็ ชอบ standing ovation scene ที่ให้ซีนฟ้าใสอะพอเราได้ฟังซีนที่ฟ้าใสพูดเกี่ยวกับการที่เขาได้กลับมาอีกครั้งอะเรารู้สึกว่าเราน้ำตาซึมเลย
Just an ordinary person who believes that ordinary people can do extraordinary things when they believe in themselves, have courage to take that first step, and to never give up in the face of adversity. On stage, I said I wouldn't be standing here today if it wasn't for me following my dreams. But today, I would not be standing here today if it wasn't for Pinawat and Miss Grand International Organization for giving me the opportunity to come back and be involved once again. Thank you so much. And for anyone who has a dream, I want you to believe in yourself, regardless of whoever tells you that you are not good enough. I want you to see your potential and to keep moving forward, regardless of what adversity and challenges you may face. อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความฝันนะคะ ถึงแม้มันอาจจะดูยาก มันอาจจะมีช่วง moment ที่ท้อ แต่อยากจะให้จำไว้ว่าเราเริ่มต้นด้วยเหตุผลใด อยากจะให้กล้าที่จะเดินก้าวต่อต่อไป และอยากจะให้จำถึง passion และความรักเหล่านั้น ในการที่เราทำเป้าหมายนั้น ถึงแม้ว่ามันอาจจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่เชื่อฟ้าใสค่ะว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน Good luck to everyone tonight.
คนธรรมดาผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่สามารถทำในสิ่งที่มัน extraordinary thing อะสิ่งที่แบบมันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอะแล้วเขาก็เรารู้สึกว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่น่ามันน่าจะเป็นเซอร์ไพรส์จริงๆ ซึ่ง ฟ้าใสอะเขาเซอร์ไพรส์จริงๆคำตอบของเขา แต่ว่าเขาไม่ตายไมค์แล้วเขาตอบว่าเออให้มีความเชื่อมั่น ให้มีความมี faith of diversity มีความศรัทธากับสิ่งนั้นน่ะแล้วก็ให้ดูเขาเป็นตัวอย่าง เขาบอกว่าดูเขาสิ เขาเชื่อว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่า เวลามันจะนานแสนนานขนาดไหน แต่เขาถึงมาถึงจุดเนี้ยอีกครั้งหนึ่งเขาดีใจแล้วแบบเราฟังตอนนั้นนะเรากำลังเดินทางอยู่บนรถไฟ แล้วเราฟัง speech อันนั้นของฟ้าใสที่เรารู้สึกได้เลยว่ามันมาจากใจเขาจริงๆอ่ะแล้วเราแบบโหน้ำตาไหลเลยเราดีใจกับฟ้าใสด้วยที่ได้กลับมา ในเวทีที่เขารักอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยในฐานะกรรมการจัดระเบียบร่างกายของวีณาทั้งว่ายน้ำทั้งราตรีคือมัน on point มากมันคือเขามาแบบอันเนี้ยเรียกว่าม้วนเดียวจบจริงๆ เพราะว่าต้องอย่างที่บอกแล้วต้องก่อนที่จะเข้ากองแล้วก็ ยอดขายก็กระหน่ำ ทำถูกทุก tick box ที่องค์กรมี direction ไปทางไหน น้องก็ทำ fulfill หมดเลย แล้วก็ได้มงสระบุรียินดีกับ วีณาปวีณาสิงห์ด้วย คิดว่าปีนี้เป็นปีของน้องแล้ว แล้วก็อีกไม่กี่วันถัดมาพอมงปุ๊บ เรารู้สึกว่าเราทำคลิปนางงามช้าไปนิดนึง เพราะว่าตอนแรกที่บอกไปใครเป็นลิลลี่แล้วแบบดูคลิปลิลล่าของเราแล้วบอกว่าหลังๆมาเราไม่ค่อยอยากทำคลิปนางงาม เพราะว่าเหมือนแฟนนางงามมันตีกันเยอะแล้วมัน toxic มากเราก็เลยแบบอยากออกมาข้างนอกก็อยากไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นเนาะแต่ว่ามันก็ มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแฟนคลับเราที่ตามเราเพราะว่านางงามอะไรหลายท่านที่เขาบอกว่าเอ้ยมาทำเหอะอยากให้เอ็ดทำ Miss World ด้วย Miss World ต้องบอกก่อนนะ มันเป็นเวทีที่แบบเอ็ดไม่เคยดูเลยเพราะเอ็ดรู้สึกว่ามันน่าเบื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าเราปีนี้จะดูแล้วกันเพราะรู้สึกว่ายังไงอะโอปอก็มา เพราะเราเคยพูดไปแล้วว่า งานหรูงานแพง งานเดินเครื่องเพชรอะ ถ้าจับโอปอไปเดินนะ เราเคยพูดไปแล้วมีคนด่าเราเยอะมากบอกว่าถ้าโอปอไปเดินคู่กับแอนโทเนียเราว่าโอปอก็ไม่ตายแอนโทเนียเอาจริงๆถ้างานหรูงานแพงนะโอปอไม่ตายใครแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เรารู้สึกว่าการเข้ากองของโอปอ Miss World เนี่ยเวลาไปยืนถ่ายไกลเรื่อง sophistication เรื่องการวางตัว คือเหมือนโอปอเขาเป็นกึ่งแบบ คือเขาเกิดมาในบ้านที่มันพร้อมมากอยู่แล้วอะคือมีเจ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นเจ้าของโรงแรมที่ภูเก็ต คือบ้านมีตังค์อะพูดการพูดการจาของคนเวลาเขาแบบเป็นผู้ดงผู้ ที่เขาแบบ ที่อยู่ในระดับคนระดับหนึ่งกับคนละระดับแบบคนปุถุชนธรรมดาอย่างพวกเราอะมันฟังแล้วมันรู้เลยว่าเขาเป็นผู้ดีจริงๆอะการพูดยิ่งวันนั้นเราไปดูสื่อ ยูทูบเบอร์ฝรั่งที่เขามาถ่ายว่า Live Like a King with โอปอสุชาตา in Thailand อะไรเงี้ย คือการพูดภาษาอังกฤษของเขาว่า พอเราเห็นท่วงท่าคำพูดการเว้นจังหวะของเขาอะเรา นึกถึงพระพันปีหลวงตอนให้สัมภาษณ์ speech ภาษาอังกฤษกับสื่อต่างประเทศคือดูสวยแพงราชนิกูล royalty คือไม่มีที่ติดูดีมาก แล้วก็มีความสง่างามแบบคล้ายๆพายพระพันปีหลวงมาก เรารู้สึกว่า Miss World เนี่ย มานะพอเรารู้สึกว่าโอปอตรงบริบท Miss World มากกว่า Miss Universe อีก เพราะ Beauty with the purpose Beauty with brain แล้วก็มันต้องมีความเป็นผู้หญิงสวย ที่ใจดีที่ kind แล้วก็โลกสวยจริงๆอะ่ะเหมือน Miss Universe มันจะมีความแบบมันต้องสวย kind แต่มีความร้ายนิดนึงเข้าใจปะรู้สึกว่าโอปอตรงบริบทมาก แต่ว่าวิดีโอนี้ยังไม่พูดถึงโอปอเยอะแล้วกันแค่มาเกริ่นน้ำจิ้มว่าเดี๋ยวอีเวนต์เยอะๆแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยพูดถึงแล้วกันแต่วันนี้ขออวยวีณาซิงก่อนเพราะว่าปีนี้จะเชียร์ให้วีณาซิงมงยังไงก็ต้องมงเท่านั้น ยังไงก็ต้องมงจักรวาลเท่านั้นเมื่อวานเอสก่อนเอสจะนอนเอสกำลังจะแบบเฮ้ยเมื่อคืนจะอัดคลิปแต่พอดีวันนี้มาอยู่กับแฟนก็เลยบอกว่าเออไม่ว่างอะไรเงี้ยตื่นมาก็ต้องขอทำเลยคือเห็นตาม IG วีณาแล้วเห็นว่าเหมือนวีณาพอไปถึงคานปุ๊บก็คือเสิร์ฟลุควันแรกของวีณาซิงในการลงเมืองคานคือเมืองคานเนี่ย มันเป็นเมืองที่ เป็นฝรั่งเศสตอนใต้นะครับ อยู่ตรง French Riviera ที่เคยไปเที่ยวมาถนนหลักที่ติดแม่น้ำของเมืองคานอ่ะ มีแต่ช็อปแบรนด์เนมลุยกุชชี่แอร์เมสอะไรเงี้ยแล้วก็เศรษฐีที่เป็นเศรษฐีตัวจริงจากทั่วโลกจากโมนาโคจากอะไรเงี้ยก็จะมาอยู่ที่นั่นและช่วง Cannes Film Festival เนี่ยเป็นช่วงที่แบบนักท่องเที่ยวไปเที่ยวไม่ได้เลยเพราะว่าตั๋วแบบเขาเรียกว่าอะไรอะค่าโรงแรมแพงมากอะไรเงี้ยแล้ววีนาไปลงมาในชุดแรกเป็นเกาะอก black and white สไตล์แบบ Coco Chanel มีความเป็น checkered แล้วก็แว่นแบบโอ้โห คือลุคนี้คือสวยแบบสวยอลังการงานสร้างมาชุดเดินเล่นในเมืองแก แล้วตอนแรกอะเราเห็นที่เราเห็นเป็น short video เรานึกว่าเป็นชุดที่วีนา ใส่เดินพรมแดง
Your biggest fan. Thank you, thank you, thank you. You look so beautiful. You are to die for. The face, I cannot. So, so beautiful. Thank you.
แต่พอเราเห็นว่าวีนาเขาใส่แว่นกันแดดอะพาดแว่นกันแดดไว้ข้างบนเราก็เลยว่าเอ้ยไม่ใช่คุณชุดเดินพรมแดงแน่ๆละเพราะว่าถ้ามาเดินพรมแดงเขาจะไม่เอาแว่นกันแดดไปอย่างไปใส่ตรงนั้นน่ะเข้าใจป่ะพอดูแล้วแบบเอ้ยพอย้อนกลับไปดูอ๋อมันเป็นชุดที่น้องใส่เดินเล่นในเมืองแล้วเหมือนไปเจอ Bellahadid นะครับที่โรงแรมมาติเนสเอจำไอ้บันไดวนเนี่ยได้โรงแรมมาติเนสเนี่ยเป็นของเครือไฮแอทเป็นโรงแรมที่แพงและน่าจะดีที่สุดในเมืองคานนะครับก็คือพวกดาราเซเลบอะส่วนมากก็จะอยู่โรงแรมนี้แม่ชมก็จะอยู่โรงแรมนี้โรงแรมมาติเนส แล้วเหมือนวีนาเดินเข้าไปขอ Bellahadid ถ่ายรูปซึ่งวีนาเหมือน as a tourist คนหนึ่งอะคือแต่งตัวแบบเป็นเออแต่คือแบบไปประกบ Bellahadid ไม่ตาย Bellahadid คนตามเป็นแบบหลายสิบล้านคนนะเธอเขาเป็นนางแบบที่มีค่าตัวในนางแบบที่มีค่าตัวสูงที่สุดในโลกณตอนนี้เป็นนางแบบตัวท็อปวิกตอเรียเดินมาหมดแล้วทุกแบรนด์เป็นตัวแบบจีจี้เบลล่านี่คือตัวท็อปของโลกแต่เนี้ย เป็นคนที่ชอบเบลล่ามากกว่าจีจี้นิดนึงเพราะรู้สึกว่าเขามีความ fierce และเขามีความเป็นนางแบบจริงๆอ่ะเราชอบบ้านฮาดิดมากคือเราเห็นแล้วเราขนลุก แกดูขนฉันสิฉันลุกจริงๆ คือแล้วตอนที่เบลล่าชมอ่ะบอสคะให้มงวีณามิสยูนิเวิร์สเถอะค่ะ และคนเราไปดูคอมเมนต์ของเพจ ต่างชาตินะเขาชมบอกว่า she got a crown even เหมือนประมาณว่าเขาได้มงกุฎแล้ว โดยที่เขายังไม่ได้ตำแหน่งเขาเรียกแบบมงลงหัวแล้วในขณะที่ยังไม่ได้ตำแหน่งอ่ะคือเฮ้ยปกติถ้า tourist หรือคนธรรมดาเดินเข้าไปถ่ายรูปอ่ะซึ่งจีจี้อ่ะเอ็ดคิดว่าเขาเดินทางทั่วโลก และคนเข้าไปขอเขาถ่ายรูปเยอะมาก แล้ววีณาเดินเข้าไปบอกว่าขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะฉันเป็นแฟนตัวยงของเธอเลยอะไรประมาณเนี้ย แล้วพอถ่ายรูปเสร็จจริงๆ ถ้าเซเลบเอ็ดก็เจอดารามาหลายคน เวลาถ่ายรูปเสร็จก็เขาก็ขอบคุณค่ะ bye bye thank you อะไรเงี้ย beautiful เธอแบบสวยมาก your face I cannot I cannot จุดจุดจุดมันต้องเติมคำในช่องว่าง ถ้ากระเทยเอ็ดดี้โมโนบานจะเติมว่า I cannot resist คือแบบฉันไม่สามารถต้านได้แบบมันต้องลงคำว่า resist I cannot resist ได้แบบ so so beautiful คือปกติดาราระดับเนี้ยเขาเจอคนที่สวยงามมากมายในโลกเนี้ยเขาเจอคนเข้าใจป่ะ แล้วเขาชมวีณาซึ่งเป็นหนึ่งในแฟนคลับคนหนึ่งแล้วเขาบอกว่า หน้าเธออะ ใบหน้าเธออะสวยมากสวยแบบฉันไม่สามารถต้านได้ so so beautiful แล้วมันไม่ใช่ชมแบบมารยาทอะเราเห็นว่าแบบเขาพูดออกมาจาก bottom of her heart จริงๆอะมาจากเบื้องลึกของ เฮ้ย ซึ่งแบบอันเนี้ยมัน big deal มากนะเว้ย บอสต้องเห็นแล้วบอสอันเนี้ยมันเป็น fast track เลย มันเป็นแบบ ticket เข้าไปจับมือ Mut2025 แล้วแบบมงเหอะ ให้มงเขาเหอะ เพราะว่าอันนี้ big deal มากเธอ big deal จริงๆ เบลล่าเนี่ยมี network มหาศาลเป็นหนึ่งในนางแบบที่ค่าตัวสูงที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ และฮอตที่สุดเดินมาทุกเวทีแล้วอะไรที่ชอบแฟชั่นนี่คือแบบ she killed it she kill all catwalk all brand คือแบรนด์อะไรพูดมาที่เป็นแบรนด์ ไม่ใช่แบรนด์แบบบ้านๆนะคะ แบรนด์ luxury นะคะ ชีเดินมาหมดแล้วค่ะ ชีคือตัวแม่ คือถ้าเทียบกับ รุ่นเขาเรียกว่าอะไรวะ รุ่นซูเปอร์โมเดลเบลล่าก็เปรียบได้กับ แคมเบลเปรียบได้กับคลอเดียชิฟเฟอร์เปรียบได้กับ รุ่นนั้นอะสมัยนั้นอะซินดี้ครอฟอร์ดรุ่นคือตัวอย่างนั้นอะ top ขนาดนั้นอะเธอเออมันคือเหมือนถ้าอีก10 ปีพูดถึงตำนานณปี 2000 กว่าก็ต้องเนี่ยจีจี้ จีจี้เบลล่าอย่างเงี้ยก็คือตัว top ณตอนนี้เลยอะคือมัน คือแบบวีณานี่คือรอแบบ I'm so looking forward นะ ที่จะเห็นวีณาซิงในการเดิน look เดี๋ยวจะเอา look วีณาซิง มาพูดถึงละกันในเมืองคาน 2025 แล้วก็รอลิซ่ารออิงฟ้าปีนี้ศิลปินไทยได้ไปหลายคนมาก แต่ว่าเมื่อเช้าเหมือนแอบฟังไลฟ์ของคุณของบอสบอสบอกว่า อิงฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้ไปในฐานะที่แบบว่าไม่ได้เสียเงินไปเดินอะแต่ว่า ไปในฐานะศิลปินที่ไปโปรโมทงาน ซึ่งอุ้ยอันนี้ก็big deal เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาได้รับเลือกไปเดินอะไรเงี้ย ซึ่ง ตบมือต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเห็นป่ะใครที่มาอยู่ในมือบอสอย่างเงี้ยเขามีความสามารถในการพัฒนาศักยภาพของศิลปินน่ะแล้วก็ ไอของวีณาเนี่ยเอ็ดไม่แน่ใจว่าเขาเสียเงินไปเดินหรือว่าอะไรแต่ whatever คือบอสไม่ต้องออกมาโต้เลยกับไอ้พวกที่แบบออกมาว่าเสียเงินไปเอินหน้าขำถึงเสียเงินไปเดินแล้วยังไงคะ ก็รวยนี่คะกูจะพัฒนาศักยภาพศิลปินในค่ายกูให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะไปเดินมันก็ดูดี เข้าใจปะในสายตาของเรากลับมาเป็นข่าวออกไปเมืองคานรูปออกมาสวยๆลูกค้าสปอนเซอร์ก็อยากจะมาจ้างงาน เรามันก็เอาไปต่อยอดได้ถึงเสียเงินไปเอินก็เหอะแล้วไงอะก็กูรวยกูมีเงินอะเข้าใจปะเพราะนี่ถ้ามีเงินก็จะไปเดินเล่นๆสวยๆสองสามที เข้าใจปะผิดกับดูแลศิลปินบางคนอะ let's say พูดลอยๆนะ อยากพัฒนาศิลปินในค่ายของตัวเอง อยากให้ศิลปินในค่ายของตัวเองไปเดินแบบ แต่ว่า ต้องเสียค่าตั๋วเองนะคะ เพราะว่าจะออกให้คนเนี้ยคนที่ฉันเลือกเนี่ยแค่หนึ่งคน แต่นอกนั้นเธอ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 อีกสี่คนห้าคนไปได้นะคะ แต่เสียค่าตัวเองนะคะ คือ เราอะเห็นมาเยอะเราก็เลยรู้ว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริงเข้าใจปะเพราะว่า คือ in the end น่ะ คนที่ได้มันก็คือตัว you นั่นแหละ มันก็คือตัวเจ้าของบริษัทนั่นแหละ เพราะว่าถ้าศิลปินมันมี value มันไปพัฒนาไปต่อยอดได้ คนที่จะกลับมาผลที่จะกลับมาผลกำไรที่จะกลับมาสปอนเซอร์งานจ้างอะไรก็แล้วแต่ที่ภาพลักษณ์หรืออะไรก็แล้ว ที่จะกลับมามันก็คือองค์กรของตัวคุณ ถ้าคุณไม่ลงทุนตั้งแต่แรก มันก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ เข้าใจปะเออนิดนึงพูดจนแบบแอบเจ็บคอเลยเนี่ย ก็ใครไหวๆเหมือนเดิมนะคะ กด Super Thanks เป็นกำลังใจได้หรือกดยิง QR code นะคะ ถ้ายิงเยอะก็เดี๋ยวจะกลับมาเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวจะกลับมาทำอีกเรื่อยๆนะคะ เพราะอย่างที่บอกไว้แล้วตอนแรกไม่อยากทำนางงามเลยอะเพราะว่าแบบโดนด่าเยอะ แล้วก็คุณทิสากรนะครับยังโหมด ขอบคุณคุณการสิรีแพนคำฮักนะครับ ขอบคุณคุณถาปณีกองชีพคุณปิยมาศนะคะขอบคุณแบบเออทุกคนเลยที่ส่งกำลังใจมาในทาง QR code ขอบคุณมาก ๆ เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกลับมา recap อีกนะแต่วันนี้ออกไปทำ shopping vlog ก่อน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย